ตอนเช้ามืดดีมากเลยนะคะ เป็นตลาดไกวเปนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแคร่ให้นั่งเล่น
ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
คนแรกของตลาดนะครับ
ประเดิม
ตักบาตรทางขวามือนะครับส่วนที่ตักบาตรจองที่นั่งก่อนได้นะครับเสร็จเรียบร้อยไปเดินเล่นหาอะไรทานก่อนได้เลยครับ
ได้ค่ะ
พระถึงประมาณ 7:45 นะครับ
คนแรกของตลาด
7:45เหรอคะ
ที่ตักบาตรสำเร็จอยู่นะ
ขายต่อให้มัน
นี่เดี๋ยวเรามาซื้อชุดตักบาตรแล้วก็ไปจองที่ก่อนนะคะ
ไอ้ 99
เอาไปนี้ มันใส่ได้เป๊ะเลยบื้อเมื่อกี้มันไปทอดเป็นน้ำพริกใส่ปาก
ดอกไม้
ใช่ค่ะที่ทำกัน
เดี๋ยวไปจองที่ข้างล่างได้ค่ะ มาสีขาวแล้วคือดอกไม้ พอเราซื้อเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปจองที่ ตักบาตรตรงแพกันนะคะ นี่ดอกไม้หอมมากเลย เมื่อเราเอาของใส่บาตรนะคะ ไปจองที่เรียบร้อยนะคะ เราก็ไปเดินเล่นกันค่ะ พระจะเริ่มมาตอน 7:45 นะคะ ประมาณ 7:30 เราก็ไปรอที่แคร่ได้เลยค่ะ
บรรยากาศตอนเช้ามืดดีมากเลยนะคะทุกคน บรรยากาศดีๆ โอ้ยหอม สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะคะ ตรงนี้จะเป็นตลาดเช้านะคะ
ที่นี่จะเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ ไปจนถึงบ่าย 2 เลยค่ะ เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ
คือโอ๊ะป่อยเนี่ยแปลว่าการพักผ่อนนะคะ ตลาดนี้ก็คือตอบโจทย์การพักผ่อนได้อย่างดีเลยค่ะ
เราไปดูบรรยากาศด้านในกันค่ะ
ก๋วยจั๊บ
เราก็มาเดินหาอาหารสดนะคะ เพื่อไปใส่บาตรเพิ่มค่ะ ที่นี่แพ็กเกจเขาน่ารักมากเลยนะคะ บางร้านก็จะเป็นห่อใบตอง มีดอกกล้วยไม้ หรือเป็นถุงกระดาษประมาณนี้ค่ะ
ด้านนี้จะเป็นขนมบ้าบิ่นนะคะ 20 บาท น้องโรงเรียนท่ามะขาม บ้านท่ามะขามนะคะ มานั่งบรรเลงเพลงเพราะๆที่เราได้ยินในตลาด ของที่นี่ก็ไม่ได้กว้างมากนะคะ แต่คือมันน่ารักนะคะ นี่ด้านนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ด้านในบรรยากาศเป็นยังไง พอเราซื้อของใช่ไหมคะ เราก็มานั่งกินตรงนี้ได้ ริมน้ำบรรยากาศดีดี นี่ค่ะ
Our hearts beat to the city streets.
นั่งกินริมน้ำแบบนี้
We began to feel the fire.
โห
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud
เรื่องหนึ่งนะเพื่อที่จะให้ทุกคนทุกท่านได้เข้าใจนะและก็จะได้ปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกันเหมือนกันครับจะได้ไม่เกิดความสับสนครับเดี๋ยวผมลำดับครับ
as the
ครับสำหรับเสียงสัญญาณนะครับที่ท่านผู้ใหญ่ได้เป่านะครับให้กับทุกคนที่อยู่ในตลาดได้รับทราบนะครับว่าตอนนี้แพพระใกล้จะถึงแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้เตรียมการเตรียมตัวนะครับเครื่องมือชนิดนี้นะครับถ้าเปรียบเป็นสมัยเก่าก่อนนะครับถือว่าเป็นเครื่องมือสื่อสารนะครับในการใช้เป่านะครับเพื่อที่จะบอกกับลูกบ้านนะครับว่าเหตุการณ์ถ้าท่านผู้ใหญ่เป่ายาวไปถึงประเทศอินโดนีเซียนะครับล่าสุดท่าน
เสียงนี้เขาจะเป่าเพราะว่าแจ้งว่ามีพระมาบิณฑบาตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่บาตรกันก่อนค่ะ นะคะ
ครับก็สำหรับลำดับต่อไปครับก็ขอให้ทุกท่านครับตั้งจิตข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร ช้าออกไปเรื่อยๆครับเกรงว่าเดี๋ยวจะไปรบกวนเวลาของพระคุณเจ้าเยอะจนเกินไปครับตรงจุดนี้ต้องขอขอบพระคุณในความร่วมมือของทุก
ใกล้ๆกับตลาดโอ๊ะป่อยก็จะมีอีกหนึ่งตลาดนะคะ ตลาดเมอร์ซีย่านะคะ จะเป็นตลาดใหม่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตลาดใหม่เป็นยังไงนะคะ เผื่อถ้าเพื่อนๆมาแล้วตลาดโอ๊ะป่อยคนแน่นหรือว่าเข้าไม่ไหวหรือไม่มีที่จอดรถนะคะ ไปดูกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ ใกล้กันนิดเดียวเองนะคะ ตอนนี้จะเป็นตลาดเมอร์ซีย่าค่ะ จะเป็นตลาดไกวเปนะคะ ทำไมถึงเรียกตลาดไกวเป โอ้อยู่ริมน้ำด้วยนะ ท่ามกลางธรรมชาติเลยค่ะ แล้วก็ดื่มชาดาวอินคา ชมบรรยากาศริมน้ำกันค่ะ ถึงจะหน้าร้อนแต่ตอนเช้าอากาศดีมาก 25 องศาเองเนาะ
อืม อากาศเย็น
มาเที่ยวกันได้นะคะ หน้าร้อนก็มาสวนผึ้งได้นะ
เหมือนเปิดแอร์
นี่ ตรงนี้ได้เป็นส่วนโซนตลาดก็มีของขาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับไปค่ะป้าแป้งด้วยค่ะ ป้าแป้งด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
แวะจิบชากาแฟก่อนได้นะคะ วันนี้เรามีใส่บาตรด้วยค่ะ
อ๋อ
วันนี้วันพระ ใส่บาตรด้วยนะ
อืม
ไข่หอยทอดด้วยอะไข่หอยทอด ดีนะชิลๆ ก็ยังไม่ค่อยมีคนนะคะ แล้วก็ร้านยังไม่เยอะเนาะ แต่โดยรวมก็บรรยากาศดีนะคะ แล้วก็
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
โอ้นี่นะมีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ที่โอ๊ะป่อยนะคะ แต่ก็ถ้าใครอยากใส่บาตรก็มาที่ตลาดนี้ได้ค่ะ
มีต้นอันนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์ต้นเมื่อกี้แหละ
ก็เป็นต้นผึ้งศักดิ์สิทธิ์ เรามาจากทางไหน
อืม
เราจะไปแก่งส้มแมวกันนะคะ ทางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเขาส่วนเนะคะ ก็ขับระมัดระวังนะ ตอนนี้เรามาถึงแก่งส้มแมวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ ที่นี่ไม่เสียค่าเข้านะคะ ที่นี่ก็จะมีสัตว์ที่แบบหายากนะคะ แปลกๆเยอะเลย จะมีกวาง นกยูง นกเงือกก็มีนะคะ เดี๋ยวเราดูวันนี้เราจะเจอตัวอะไรบ้าง บรรยากาศดีมากเลย คนเขาก็จะเอาของกินมานั่งปิกนิกกันนะคะ หรือว่าจะซื้อของกินด้านหน้าก็มีขายนะคะ ไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะด้านหน้าของกินเต็มเลย ใครยังไม่ได้กินอะไรก็ซื้อไปนั่งกินได้ นี่ค่ะคนเยอะมาก
แล้วเดี๋ยวเขียนไปตรงตรงกลับ
นี่ค่ะเล่นน้ำได้นะคะ ที่นี่จะมีเป็นแอ่งน้ำให้เล่นตลอดเวลา
กระโดนกระโดนกระโดนกระดูก
จะมีมะค่าโมง นี่เหรอมะค่าโมง
อืม
มะค่าโมง อันนั้นก็จะเป็นน้ำค่ะ ก็คนจะมาเล่นน้ำกันเต็มเลย นี่ค่ะ คนจะมาเล่นน้ำกันเยอะเลยนะคะ น่าเล่นน่ะ น้ำใสดีจัง ที่จะมีน้ำตลอดปีนะคะ ก็คือสามารถมาเล่นน้ำได้ตลอดเลย น้ำแล้วก็หินไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะคะ สวยเลยอ่ะ ด้านนี้ก็จะมีน้ำตกเล็กๆ ให้แบบร่มรื่นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแค่ให้นั่งเล่นนั่งพัก
ทริปนี้เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ไปเที่ยวไหนติดตามกันนะคะ